สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันนี่ละพี่น้อง มื้อนี้ก็มาตลาดต้องซื้อของพี่น้องมื้อนี้วันเสาร์ ฝนตกหงทีบหงแดนไปเบิดละโลด น้ำหงพี่น้อง เกือบท่วมคันท่วมนี่บ่ได้ ตลาดบ่ได้เปิดได้นี่ มันหงพี่น้อง หงธรรมชาติได้นี่ สวอนสวอน ลูกมันจะโต สียังบ่ขาวพี่น้องลูกมัน มีลูกใหม่หนึ่งสองสามสี่โต ส่วนมากจะออกเทื่อละสี่โตพี่น้องหง น้ำท่วม มาลินคอนนี่ละพี่น้อง น้ำขึ้นฝนตก ฝนตกคักฝนตกแน่พี่น้อง วันนี้วันอาทิตย์พี่น้องฝนตก มาขายของแต่ว่าเปียกหมด คือสิบ่ได้ขายแล้วคือแนวมาส่งเก็บแล้ว บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศวันฝนตก แม่ค้าก็สู้คักคนซื้อก็สู้คัก สู้เป็นตาหน่าย เก็บเบิดแล้วล่ะแนวมือส่งพี่น้องมาตกแห้งละ พี่น้องฝนตกฝนตกหนาว มันสู้คักพี่น้องมื้อนี้ก็ประมาณ4 องศานี่ล่ะ หนาวคักพี่น้องเอ้ย คนก็สู้คักอีหลี